สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ปั๊มบาดาลนะครับ เป็นปั๊มซับเปิร์นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อเฮนโรขนาด 750 วัตต์ 110 โวลต์นะครับ ใช้กับแผง 340 วัตต์ BQ Solar นะครับจำนวน 4 แผง ปั๊มตัวนี้ก็ลงไปทั้งหมดที่ 6 ท่อนนะครับ 24 เมตรนะครับ ตอนนี้เป็นท่อนิ้ว 2 นะครับ บ่อนี้น้ำค่อนข้างไหลดีนะครับผม นี่กำลังทำการทดสอบระบบนะครับ อันนี้จะเป็นชุดกล่อง control ปั๊มนะครับ ตัวนี้จะเป็น แบรนด์ของ h e n r o นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 11โมง15 นาทีนะครับ RPM ของปั๊มก็ได้ประมาณ 3,800 RPM 7.1 แอมป์ 942 วัตต์นะครับ อันนี้peak วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ 131 โวลต์นะครับ <coughs> เนื่องจากองศาของแผงนะครับไม่ได้นะครับ แผงจะอยู่บนหลังคานะครับ อันนี้แผงจะเอียงไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็ถือว่าได้น้ำดีนะครับ ปั๊มทำงานเกือบเต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เป็นทีมงานช่างบ้านๆนะครับ ภายในบอร์ดจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายปั๊มนะครับ UVW นะครับ ถ้าบางทีลูกค้าที่เอาไปติดตั้งเองนะครับ น้ำไหลเบาไหลน้อยนะครับ สามารถสลับได้นะครับ UVW นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีชุดกันฟ้าผ่านะครับ มาให้ตรงนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังทำการติดตั้งอยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับทีมงานช่างบ้านๆโซลาร์เซลล์นะครับผม